ไฮ สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มหาครบโคโลโบนั่นเองก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งครับผม มาดูกันว่าผมจะได้ครบโคโลโบหรือเปล่า ซึ่งผมมีอยู่ สองพันหกร้อย รูบี้นะ ก็จะได้กล่องหนึ่งการันตีนะ ก็ขอให้ได้ครบโคโลโบนั่นเองครับผม ไอ ดี นี้ก็จะมียามาโตะติดมาด้วยนะ ก็ ไอ ดี ดองรูบี้นั่นเองก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับผม ก็ขอให้ได้ครบโคโลโบนะ ไม่ขาดไม่เกิน โอเค นี่นะครับเราก็มีอยู่ แปดสิบ ตัวกับ สองพันหกร้อย รูบี้นะ ก็เราจะไปสุ่มกันเลยครับผม ห้าตัวแรก นี่นะ มีตู้เพิ่มโอกาสมาสองตู้นะ สลับกันด้วย มา ไปครับผม ห้าตัวแรก ขอไมกี้ คาคุโจก็ได้ครับผม ขอไมกี้ โอเค มาต่อครับผม ไป อีกห้าตัวครับผม ไป บ่าว ไปครับผม ตอนนี้เหลือห้าสิบตัวแล้ว ไปกันต่อ หนึ่ง สอง สาม ไปครับผม ไปอีกห้าตัว ไม่ออกเลยลือ หนึ่ง มาเราสุ่มตู้ล่างมา ห้าตัวครับผม นึกว่าจะออก กลับไปสุ่มบนครับ ห้าตัว ไป ไมกี้ได้ไหม ไมกี้เกลือจัดเลยครับคุณผู้ชม อีกห้าตัว แน่นอนครับผม ต่อไป มาแน่นอนไมกี้ ไมกี้ โอ้โห ตัวแปดสิบใบเราไม่ได้สักตัวเลยนะ โอ้โห เกม วงการเกม ผมขอแค่ครบโคโลโบนั่นเองครับผม ก็ไม่รู้จะมันจะได้หรือเปล่าโคโลโบเนี่ย โอเค สามร้อยรูบี้แรกครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครั้งที่เจ็ดครับผม ขอหน่อย จี เอ็ม ครับ ขอสองตัวเลย ไมกี้กับคาคุโจ มา เปิด โอ้โห ไปกันต่อ มาดิ มาดิ ไมกี้ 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 โอ้โห ไมกี้เราหายครับผม หายไปไหนครับผม ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ หนึ่ง ไม่นับละ กดเลย มาครับผม ขอไมกี้ ไมกี้เลย ไมกี้ โอ้โห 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 ตู้บั๊กหรือเปล่าเนี่ย คุณผู้ชมครับ ผมยังไม่เห็นสักตัวเลย หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สี่ครับผม ไปครับ ไป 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 ไมกี้ โอ้โห ไมกี้เราหายไปไหนครับ คุณผู้ชม ไปกันต่อครับ อีกสามร้อยรูบี้ ไมกี้ โอเคครับผม ไมกี้นะ ไปกันต่อ ไป คาคุโจ โอ้โห ต่อไปเราไปซูมอิสนะนะ อิสนะ คาคุโจนี่อย่าเพิ่งซูมนะ เดี๋ยวผมขอได้อิสนะก่อน ห้ารูบี้เหลือก็จะเก็บไว้ซูมสองตัวหลังนะ โอเค หนึ่ง สอง ครั้งที่สามครับ ไป ไป อิสนะ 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 ไปกันต่อครับ เฮ้ย เราซูมตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวละ ไปครับผม สามร้อยรูบี้ อิสนะ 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 โอ้โห โอ้โห เกลือจัดเลยครับคุณผู้ชม ไปกันต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่ห้าครับผม ไป ไป อิสนะ อิสนะ อากิมุกิก็ได้ มา มาหน่อย โอ้โห เศร้าเลย แบบนี้ หนึ่ง สอง สามร้อยรูบี้สุดท้ายครับผม ไป มา อิสนะ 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 โอ้โห โอเคครับผม เราไปดูตู้การันตีว่าผมจะได้ตัวอะไร รอบนี้ โอ้โห ไม่มาเลย อันนี้เกลือจริง ของจริง ไม่มีเทสครับผม โอ้โห โอ้โห ผมต้องรีไหมเนี่ยไอดีนี้ โอ้โห ไม่ออกเลย ไปครับผม ไปชมตู้การันตีกันดีกว่า มา ขออิสนะ จะได้หรือเปล่า กลายเป็นหาคู่เทพเฉยเลย ก็อยากได้ครบโคโลโบนะ เราก็จะมีครั้งต่อไปหรือเปล่าไม่รู้ดูงบก่อนนะ ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า โอเคครับผม ไป เราจะกระโดดห้าครั้งนะ นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่ห้าครับผม ไป โอเค เราได้อิสนะมา แต่มันได้แค่สองตัวครับคุณผู้ชม มันได้แค่สองตัว เนี่ยถือว่าเราประสบได้คู่เทพแล้วเนี่ย แต่เราได้แค่สองตัวครับ อืม เสียดายอ่ะ คุณผู้ชมครับ ผมเสียดายมาก ไอดีนี้ ผมยังได้คาคุโจกับ ทาเคมิจินะ แต่ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าออกหลุดมาสักหน่อยสองสองสองตัว โอ้โห ครบแน่นอน โอเคครับผมก็ครั้งที่หนึ่งก็เราได้คู่เทพมาครับผม ไม่ได้ครบ ไม่ได้ครบโคโลโบนั่นเองก็เสียดายครับ โอ้โห เสียดายจัดเลย ไอดีนี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับผม